บัญชวนยานะประได สบายดีทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวต๊ะพิกานตา Channel มื้อนี้ สิพา เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะไปกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีเมนู ที่ว่า อาหารเด็ดๆเลยแหละพี่น้องเอ้ยเออต้มหน่อไม้ <laughs> ต้มหน่อพี่น้อง เออบ่ฮู้ว่าสิมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะหลักๆมันต้มหน่อเลยพี่น้อง จังใดก็ ขอเชิญ เอฟ ซี ไปเบิ่งไปส้มนำกันเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวนำกันมื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ไปไปเบิ่งนำกันเลยบัดนี้
เออจำแห้งเลย
เดี๋ยวเพชรนี่
โอ้ปลาปากของปลา
กินไหม
เผ็ดอันนี้แหละ แจ่วเผ็ดอ่ะมาเด้อ กินข้าวกินน้ำกันเด้อ
เออบ่ได้สบาย
แซ่บๆนัวๆต้มหน่อไม้กับแจ่ว
เอากินกินพี่น้อง
ยาน้อยไปบ่หรือว่าไง
ได้ว่าไหม
เออกินกิน เออมีในอยู่ในกินลายขนาดพี่น้องมามามาเด้อมาเด้อ
โอ้ยเสียผ่านบางคนนะ
แซ่บๆน้ำกัน อืม
มันต้องกินที่ได้หรอก
เอากินก่อนกินก่อน แซ่บแซ่บ แซ่บเนาะเผ็ดแจ่ว
น้องจะอยู่สวรรค์
มาเบิ่งบ่าวชีกตาสแนล
เออ
ข้าวเช้าวันนี้
แม่นแหละ
อาหารเช้ามีจีหนัง
อืม
ไม่ต้ม
อืม
บักนาว
เออ
พอบ่ไหวดอกแจนี่จ้ำคนเดียวกับเพชร
ธรรมดาเลย จำแจวนางดำหัน นั่นเด้แจวนางดำหัน
มันสิเผ็ดชำใดแจ่วนี่เบิ่ง
นั่นเด้แจวนางดำ
เจ้าบ่เชื่อจะลองจ้ำมึงแม่
คำนี้ ให้สิบ่เผ็ด
เอาบังดู ได้แก้วะ
เบิ่งซ้ายมือ
นี่ตัวน้อยไว้จำเด้อจำแห้ง
อืม
เอาเต็มก้อนข้าวแล้วนะสะว่าบ่ได้เผ็ด
อืมบ่เผ็ดจังนี้
ไม่บ่งเนาะ
ไม่บ่งเลย
อืม มันเป็นบงบ้านเฮา
ข้าวกินไงบ่
บ่มันหน่อไม้ปลูกมันหนู
ทำไมบงคือบ่หวาน
นี่ข้าว
อืม
ไม่ทำไมบ่งว่า
อืม หน่อไม้บงหวานเขาปลูกอืม
ทำไมบ่งป้า
อืม
ยกเลยเด้เมื่อไหร่วะ
ทางนั้นสิเบิดไปทางนั้น
มาพี่น้องมา
ทางจ้อยทาง ไม้ไผ่บ่
เอาเบิดบอกเลยสิยกให้
อืมนี่พี่น้องแจ่วเต็มคำเขา อืม แซ่บหรือ
เอาแล้วนี่
กินข้าวแล้วยังอันนึงแดงๆคนน่ะ
ละลายรส
จำแห้งเผ็ดแก้ว
เฮ้ยมันบ่ติดคำเขาเอ้ยจำคอ
อย่าบอกเพิ่นนะยังเอ้ยเพิ่นเก่ง
อืม
เจ้าบ่ฮู้จักบ่ว่าเพิ่นเก่ง
จำแห้งๆแล้วเอาจนโทม
ร้านเขาไหม
อืม
เพิ่มเพิ่ม
มามากลับมาอืม
นะ
อืมแซ่บ
นี่แก้ว
ๆนี่ๆกินแจ่วนี่พี่น้อง อุ้ยคำเขานี่
นี่นี่หน่อไม้นี่เอา
เอาคำไปเป็นคน
อืม
นี่
อืม
นี่จะ
แซ่บแซ่บอ่ะ
อืม
หนังแห้ง
โอ้ย
มันบ่ว่ายังหลงเนาะ มันทุกอย่างมันเบิด
แจ่วนางดำจะแจ่วอย่างน่ะ
อยากปกติ
เนาะ
ตักเออเดี๋ยวว่า
เรื่องเบิด เรื่องดีจ้ะ
อืม
ตัก
หนัง
กินหมด
เราบอกกินดอกเผาอะนะฮะ
อืม
เนาะมันมีมาก
อืม
จ้า
คักคัก
บ่จะไปซักยานะลืมอีแล้วบาดเมื่อเอาอีกก่อน
อืมอืมอ๋อ ชักเข็มหาปะ
สี่ นี่ที่อยู่
อืมมาได้อพี่น้อง
ช่วยกันชักกัน
แซ่บๆเหมือนกัน
คุยเลยโอ้ยสักแล้ว
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบใจ
ชักมาแล้ว
สักแล้ว
คอย